เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Toyota ปี ศูนย์สอง soluna โฉมหยดน้ำ เครื่องเกียร์ดีสีสวยเงาฉ่ำได้เลย รถบ้านแท้นะครับ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น สภาพดีพร้อมใช้ต่อได้เลยนะครับ รุ่นนี้อึดทนครับ ระบบไม่ซับซ้อนดูแลง่ายไม่จุกจิก ภายในเบาะหนังเกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้านะครับไมล์ดิจิตอลด้วยครับ คันนี้ไมล์ดิจิตอลด้วย เบาะสวยๆครับ สีสันงามๆทั้งคัน ภาษี หกแปด ใช้กันยาวๆกันปีหน้า ไม่เคยแก๊ส เล่มเอกสารครบ พิกัดดูรถอยู่ฉะเชิงเทราครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ราคาเปิดมาที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ สภาพดีสมบูรณ์ครบๆ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ